สวยใช่ไหมล่ะคะ ตัวนี้นะคะ เสื้อสีชมพูนะคะ เป็นเสื้อขอบนะคะ ที่เราตัดจากผ้าฝ้ายดักแด้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานตัดที่เป็นรัดรูปนะคะ เป็นงานเข้ารูป เก็บทรงนะคะ เก็บทรงด้านข้าง แล้วก็ข้างหลังก็จะปิดเกล็ด อ่า ข้างหลังเราจะปิดเกล็ดนะคะ เพื่อที่ว่าชายของเขาเนี่ยจะแบบว่าไม่บานเกินไปนะคะ เวลาใส่แล้วก็จะทำให้ดูแบบสวยนะคะ นี่นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะมีสอนในคอร์สเสื้อนะคะ มีสอนสร้างแบบตัดเย็บในคอร์สของเสื้อ ซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็คงจะเรียนแล้วก็คงจะได้ตัดใส่กันบ้างแล้วนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะลงเรียนคอร์สนี้นะคะ คอร์สเสื้อนะคะ ก็มีสอนนะคะ เสื้อขอบน่ารักน่ารักแบบนี้ ลงเรียนกันได้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดลงเรียนกันได้เลย คอร์สเสื้อ สอน สิบ แบบ สิบ ตัว วิธีสร้างแบบวิธีตัดวิธีเย็บ ชมย้อนหลังได้ตลอดเวลานะคะ ราคาคอร์สละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คอร์สเสื้อ สอบถามรายละเอียดโรงเรียนกันได้เลยค่ะ